ผมว่าเรามองเป็นกรอบกว้างๆนะครับ ถ้าเจรจาการค้าไม่ได้ นะครับ worst case นะครับ Set Index จะลงไปเทรดอยู่ในกรอบนี้ สมมุติว่ามีข่าวอะไรก็ตามหรือจบวันกรกฎาคมแล้วทำไม่ได้ นี่ผมวิเคราะห์ตัวเลขเพิ่มเติมเข้าไปก่อนนะ มันจะลงมาอยู่ตรงนี้เลย ก็คือ เก้าร้อยหกสิบ จุด ถึงบริเวณประมาณ หนึ่งพันห้าสิบ จุดนะครับทุกคน นี่คือ worst case ซึ่งขอให้อย่าเป็น worst case ละกันนะ แต่ถ้าสมมุตินะครับผมตีเป็นกรณี base นะครับ นั่นก็คือเจรจามีทิศทางที่มันดีขึ้น แต่สุดท้ายแล้วยังไงภาษีก็โดน สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ดี ก็ยังถือว่าดีแหละ จาก สามสิบหก ลงมาเหลือ สิบ เนี่ย นะครับ ตัวกรอบการเล่นนะครับของตัว Set Index เนี่ยมันจะวิ่งนะครับอยู่ในกรอบบริเวณประมาณตรงนี้ นะครับ หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ ถึง หนึ่งสองหนึ่งศูนย์ นะครับ อันนี้เป็น base case นะครับ ก็คือ หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ ถึง หนึ่งสองหนึ่งศูนย์ นะครับ มันอาจจะไม่ได้ขึ้นไปมากกว่านี้เยอะ ในขณะเดียวกันมันก็อาจจะไม่ได้ลงไปมากกว่านี้เยอะ นะครับ แต่ในกรณี base ซึ่งผมว่ามันเกิดยาก แต่ก็ถ้าลุ้นนะ นะครับ นั่นก็คือคุณอาจจะเห็นเลขนี้นะครับ หนึ่งสองเจ็ดห้า บวกลบ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมกำลังจะอธิบายนะครับให้กับทุกคนดูว่าการเล่นของกรอบแต่ละหุ้นแต่ละตัวเนี่ยแล้วก็ในสถานการณ์อย่างเงี้ยนะซึ่งถ้าถามผมตอนนี้นะผมให้น้ำหนักนี้สูงสุด นะครับผมให้น้ำหนักในกรณีเอ่อในกรณีนี้นะครับในกรณี base case นะครับก็คือ runway ของ Set Index เนี่ยจะวิ่งในระยะกลางอยู่ตรงเนี้ยเผลอๆทั้งเดือนพฤษภาคมเนี่ยก็อยู่ตรงเนี้ยหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ถึงหนึ่งสองหนึ่งศูนย์ นะครับส่วนสัปดาห์หน้าสิ่งที่เราต้องติดตามกันนะครับสัปดาห์หน้ากับสัปดาห์ถัดไปเนี่ยจะมีอยู่สองเรื่องก็คือการประชุมกนง.กับการประชุมเฟด นะครับเฟดอาจจะลุ้นลดเลยยากหน่อยแต่กนง.น่าจะมีโอกาสสูงมากคือไม่ได้อยากจะฟันธงว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าดูจากบริบทแล้วก็ใช้คำว่ามีโอกาสซึ่งเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์ในประเด็นนี้ในฝั่งวันจันทร์หน้ากับทุกคนดูแต่ว่าในระยะสั้นๆเนี่ยผมมองไปอยู่ในกรอบนี้นะครับแล้วก็ สำหรับหน้าหุ้นนะครับถ้าออกมาในกรณีแบบนี้เนี่ยนะครับผมคิดว่าตัวเอ่อเอาเอาเป็นกลุ่มก่อนแล้วกันนะผมว่าตอนนี้มันอาจจะไม่ได้มีกลุ่มในระยะกลางระยะยาวที่แบบโฟลว์ไหลแต่ถ้าถามนะตอนนี้ผมแบบถ้าใครจะคานพอร์ตนะครับทุกคนใครจะคานพอร์ตนะสมมุติผมถามว่าอ้าวคุณบอมครับแล้วเราในในช่วงของเดือนพฤษภาคมในปลายปลายเมษาต้นพฤษภาเนี่ยเราวางยังไงดีอันดับแรกคือผมไม่แนะนำเลยนะให้คุณเกียร์ไปในทางใดทางหนึ่งผมไม่แนะนำให้คุณเปิดความเสี่ยงหมด ในในการเล่น global play หมดนะครับแต่ในขณะเดียวกันผมก็บอกว่าเฮ้ยแต่ถ้ามันมีสัญญาณเจรจา trade talk ขึ้นมาเนี่ยคุณอยู่ใน defensive อย่างเดียวคุณก็อยู่ไม่ได้ เพราะฉะนั้น trick มันคืออะไร trick มันคือคุณเวชครึ่งครึ่งครับ สมมุติหุ้นที่ได้ความอ่าหุ้นที่สมมติว่าเฮ้ยอุ้ยเจรจาการค้าอยู่ๆจีนเนี่ยลดจาก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลงมาเหลือ หกสิบ จริงๆเนี่ยนะครับเอาทั้ง sentiment ก่อนนะแล้วก็เป็นจริงนะเอาเอาถึงเอาทั้ง sentiment ก่อนนะแล้วก็หน้าหุ้นเนี่ยถ้ามันเป็นในฝั่งของตัว global play นะครับทุกคนอ่าอย่างตัว ท็อปเนี่ย นะครับ เอส ซี จี พี เนี่ย นะครับ Delta นะ Hana เนี่ยผมว่าหุ้นอย่างพวกนี้ สี่ห้า ตัวตรงนี้เป็นหุ้นที่เปิดรับความเสี่ยงของ Trade Talk เลยทั้งทางตรงและทางอ้อมทั้งตัวที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับตัวที่ไม่เกี่ยวแต่ผมมองว่าสี่ตัวนี้จะเป็นตัว lead นะที่สำคัญเลยคือ valuation ของตัว Top กับ เอส ซี จี พี เอส ซี จี พี ก็คือเทรดอยู่ สิบสอง สิบสาม เท่าค่าเฉลี่ยอยู่ สิบหก ของทาง regional Top เมื่อกี้พูดไปแล้ว ศูนย์จุดสาม book นี่คือหุ้นที่เป็นตัวที่ weight ในฝั่งของการเจรจาลุ้นนะลุ้นเจรจาได้นะไม่ใช่เพียงแค่ประเทศเรานะ นะครับอ่าอันนี้คือหมายถึงว่า overall นะส่วนถ้าอยู่ในฝั่งของ domestic อ่ะแล้วผมเชื่อว่าราคาหุ้นอาจจะมี downside ที่จำกัดนะครับผมแอบมาจริงๆผมยังอยากเลือกโรงพยาบาลอยู่นะแต่ผมแอบมองว่าโรงพยาบาลดูเหมือน upside ก็เริ่มตันๆนิดนึงละนะครับผมก็เลยกลับมามองเป็นในฝั่งของตัวโรงไฟฟ้านะครับจริงๆแล้วทั้ง Gulf ทั้ง จี พี เอส ซี อย่างเงี้ยนะครับก็เป็นโรงไฟฟ้าที่ผมมองว่าสามารถที่จะกลับมาอยู่ในฝั่งของตัว domestic นะครับแล้วก็เป็นหุ้นที่ผมมองว่า downside จริงๆของค่อนข้างจำกัดนะครับแล้วก็ค่าไฟอย่างน้อยๆผ่อนไปอีกสี่เดือนอันนี้ไม่เกี่ยวกับ Gulf นะเกี่ยวกับ เอส พี พี จี พี เอส ซี นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอาจจะหาจังหวะเทคนิคก็ได้ครับเอาเทคนิคจับดู sentiment set นะครับว่าเฮ้ยถ้ามันลงมาใกล้ๆกับ หนึ่งพันเก้าสิบ จุดซื้อเลยขึ้นไปใกล้ๆกับ หนึ่งพันสองร้อยสิบ จุดก็ขายแล้วก็หน้าหุ้นก็เล่นอยู่อย่างเงี้ยครับตัวเปิดความเสี่ยงก็คือสี่ตัวบนนะครับแล้วก็ตัวความเสี่ยงต่ำหน่อยก็คือโรงไฟฟ้าอย่างตัว Gulf แล้วก็ จี พี เอส ซี นะครับเนี่ยเป็นข้อมูลคร่าวๆที่ฝากไว้ทั้งหมดในรายการในวันนี้นะครับ